Cryptomind ค่ะ เผย Investment Outlook สองพันยี่สิบสาม จับโอกาสเทรนด์การลงทุน ท่ามกลางวิกฤตความเชื่อมั่นธนาคารค่ะ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทาง Cryptomind นะคะ ก็ได้เปิดเผย Investment Outlook สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยใจความสำคัญนะคะ ที่ทางผู้บริหารของ Cryptomind ค่ะ เขาได้ออกมาแชร์ นั่นก็คือมุมมองแล้วก็ภาพรวมตลาดปีนี้ค่ะ โดยทางผู้บริหารนะคะ เขาได้แชร์ว่าประเทศไทยค่ะ ยังคงเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตของอุตสาหกรรมบล็อกเชนอยู่นะคะ เนื่องจากคริปโต ecosystem ของประเทศไทยที่มีความพร้อมมากกว่าประเทศอื่น อีกทั้ง regulator ผู้ประกอบการ อีกและการสนับสนุนจากทางภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ ก็จะเป็นปีที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บิตคอยน์ นั่นเองค่ะ ที่เขาบอกว่ามันมีแนวโน้มที่ดีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าแต่เดิมค่ะ ราคา บิตคอยน์ ค่ะ มันมักจะได้รับผลกระทบไปในทางเดียวกันกับตลาดแมคโครนะคะ แต่ว่าหลังจากเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นของธนาคารค่ะ ก็ทำให้เกิดแรงหนุนในเชิงจิตวิทยานะคะ ทำให้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ บิตคอยน์ ค่ะ เขาได้พิสูจน์ตัวเอง ส่งผลให้เกิดสภาวะที่ราคา บิตคอยน์ วิ่งในทางตรงกันข้ามกับตลาดแมคโครค่ะ โดยทางคุณพีรพัฒน์หานคงแก้วนะคะ ซี ไอ โอ จาก Cryptomind Advisory ค่ะ ก็ได้ให้กรอบราคา บิตคอยน์ ในไตรมาสสองนี้ไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ค่ะ